นี่มา off ให้ ไม่ต้องฟอร์เรนหรอก นี่แหละ off ได้ <laughs> มา skin ขาวมั่ง skin ขาวคือ ธรรมะ ธรรมะจะต้องชนะอาธรรมใช่ไหมทุกคน <laughs> พี่มีคนขอหนูในไลน์ด้วยรู้ไหมหนูตอบเขาว่ายังไง
เฮ้ยฝั่งนั้นโคตรเทพเลยอะ
ตอบว่ายังไงครับใบเตย ตอบว่าไงเอ่ย
พี่ชายฝั่งนั้นโคตรโหดเลย
ยูทูบ คุณภูมิสวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่นเมโสโปเตเมียสวัสดีครับผม เด็กชายไข่ปิ้น <laughs> พี่น็อตผมไม่ไปทำงานก่อนนะ ได้ครับ ได้ได้ได้คุณเจ๋งทำงานนะครับผม บ๊ายบาย ขอให้ทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ คุณเจ๋งนี่ทำงานเกี่ยวกับ อ่า มูลนิธินะ คือเป็นงานที่เสียสละมากเลยอ่ะ หนูตอบเขาว่าใครวะ <laughs> โอเค นั่นน่ะสิ ใครวะ skin มาลอด skin นี้ฮามากเลยอ่ะ เป็น limited ด้วย ไอไอมาลอดหัวทีวีอ่ะ เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามมีมาลอดหัวทีวีด้วย
เขาโคตร เอาแม็กฟาร์มแบบ
เอาแม็กฟาร์มด้วยเหรอ อ๋อ
เอาเนี่ย โคตรโหดเลย ไม่ฝันว่าจะเห็น
เฮ้ย
ว่าดูถูกไม่ได้แต่โหดจริง
<laughs> เออ นั่นน่ะดิ
เออโหดจริง
พี่ออร์แกนไปไหน พี่ออร์แกนอยู่ในดิสครับ ออร์แกน เอ่อ
I was once Veta's sword,
ออร์แกน ออร์แกนขอเสียงหน่อย
but I am unsure I was pointed evil.
ออร์แกนขอเสียงหน่อยครับ น้องออร์แกนขอเสียง ออร์แกนน่าจะทะเลาะกับแมวอยู่นะตอนเนี้ย
ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกรุณาโทรมาใหม่ด้วยครับ
อ่า ออร์แกนได้ยินเสียงพี่ไหม
Does Veta truly serve the light?
ได้ยินครับ
อ่า น้อง น้องใบเตยถามว่าพี่ออร์แกนไปไหน
เล่นอยู่ไง น้องเล่นอยู่เลย
อ๋อ เดี๋ยวนะ มาสิฟอร์เรนน่ะเหรอ มามา
กับดีแหละดีเลยอะ
เลนก็เลน เลนก็เลน มา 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 วิ่งเข้าใส่เลยเนี่ยเลนอะเลนก็เลนอะ
เล่นดีเลย
มาดิ เลนเหรอ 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 หนีไหมอะ หนีไหมอะ หนึ่งหนึ่งเนี่ยโธ่ หนึ่งหนึ่งไม่กลัวอยู่แล้ว
Nolan told me to take good care of his body.
เลือดเป็นล้าน เออ เฮ้ย
ดีใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นก่อน
สวัสดีครับ ลูกน้องน็อตอยู่ อ้าวเดี๋ยว นี่ไง นี่ไง ออร์แกน ออร์แกน
Does Veta truly serve the light?
ออร์แกนเป็นนี่ ไง ออร์แกนเป็นดีแลก
ดีแหละ
อ่า ออร์แกนเป็นดีแลก ชื่อภาษาอังกฤษ ฮิลเทน คุณฮิลเทน
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับคุณฮิลเทน
เฮ้ย
เขาบอกว่า
Told
ตัว
take good care of his body.
ตัวโอ เมก้าเนี่ย มันจะเก่งกับ creep ครับแต่ว่า
An ally has been defeated.
มันจะไม่เก่งกับคนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทำมาแบบนี้เพื่ออะไร ออแกนระวังออแกนระวัง เฮ้ยทำไม เดี๋ยวนะทำไมเอาเอมิลี่เลนกลางอ่ะงง
An ally has been defeated.
ฝั่งนั้นเขาไม่
เหรอ โอ้ยนี่กะนี่
ผมบอกทุกอย่างเลย
Does Veda truly serve the light?
นี่กะบุกเต็มที่ เลยนะเนี่ย เอาใครไปยืนใครไปยืนที่บ่อครับ
อ๋อมันมีคนหลุดนี่ใครวะแป๊บนึง
แวนใครคือใครคือแวนหวะ
This is one of the system's
มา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 
My
ก็มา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  ก็มาก็มา อะไรวะหนีทำไมล่ะฟอเรน ปะโธ่ กลับก่อน <laughs>
An enemy has been defeated.
บอกแล้วโอเมก้ายืนเลนได้
An ally has been defeated.
พี่มีคาร่าไหมมีครับมีตัวทาร่าด้วยครับผม
It will take a long time to find the answers I seek.
เฮ้ยยอน โดนว่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห เรียบร้อยครับ ยอนโดนคาป้อมเลย ไม่ทันแน่เลยอะ
I recommend you seek your
เทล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 อย่านะตายนะตายนะโอ้ยป้อมก็จะแตกแล้ว แวนแวนแวนยังไงแวน น้องเข้าจียังไงยังไง ยังไง ครับยังไงครับ
Morin told me to take good care of his body.
เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย เพิ่งกลับจากโรงเรียนน้องเข้าจี ออแกนถอยมา ออแกนออแกน
โดนล็อกด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่กันอยู่พี่กันอยู่พี่กันอยู่ อย่าอย่าอย่าทำอะไรออแกนโอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่วิ่งเข้าป้อมวะ
An enemy has been defeated. Double kill!
The
แม็กมันได้ทีเดียวแค่นั้นแหละ
makes me feel so
เฮ้ยแต่แม็กฟาร์มว่ะ
serene.
ผม
คือพี่ต้องพี่ต้อง roam ใช่ไหมเนี่ยมันไม่มี roam ใช่ไหมเนี่ย
เสีย
ได้ได้ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวได้สองตัวได้สองตัวสองตัวเรียบร้อยเป็นไงสวยงาม
สวย
สวยงามพระรามแปด
An enemy has been defeated.
ทำไมต้องพระรามแปด เพราะว่าพระรามเจ็ดมันเอ้ยมันมามันมา
ไปแล้ว
นี่เรา
ไปแล้วทางนี้
เราไกลแวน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 
ก่อน
An ally has been defeated.
ปะโถ ถอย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 เลยถอยเลยถอยเลย ตัว damage ไม่มีตัว damage ไม่มีถอย
ไปอยู่ ไปอยู่ ตัวหนึ่งเลือดน้อยเดี๋ยวเข้าให้ มีไหม
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไฟหมดไฟหมดไฟหมด จะเอาเหรอจะเอาเหรอฟอร์เรนเดี๋ยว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 
Does Veda truly serve the light?
โอ้โห พระเจ้าจอร์จ ตำนาน <laughs> แวนบอกตำนาน อ้าวสลับมาหลอดแล้วเหรอทำไมฟอร์เรนไม่มาไม่มาดวลหนึ่งหนึ่งกับพี่ล่ะครับ
I coordinate.
Your tower has been destroyed.
โอ้ มาดวลหนึ่งหนึ่งเด้ มา
มันไปลงเลน บน
Morin told me to take good care of his body.
ก็เลนบนมียอนไง
Enemy ultimate.
เรียบร้อยเลนบนน่าจะเสีย เคลียร์คลิปแล้วก็ไปไหมไปช่วยไหม ทันไหม ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ต้องไป แม็กมาแม็กมา บันไลเกิดแล้วโอ้ยขอโทษ
Attacking.
Onslaught.
เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
You have defeated an enemy.
ผมทำ damage ให้ แล้ว ฆ่ากันเอาเองผมทำ damage แล้ววิ่งหนีออกมา
ออกแกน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 
Is what the
ออกแกน เออเฮ้ยพลังขึ้นต่ำไม่โดน <laughs> อะไรกันเนี่ย โอ้ยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยเนี่ยเอาป้อมก่อนไหมเอาป้อมก่อนไหมเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน
ได้ พี่ดูเลือดผมด้วยครับ <laughs> มันมาทีเนี่ยผมไปไม่เป็นเลยนะ
Does fate truly serve the light?
มาทีจะตายอย่างเดียวเลย
ทันปะวะทันปะวะทันปะวะ
โรสเยสเยสไม่หน่อย
ครับผมโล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 
An ally has been defeated.
เนี่ยได้แล้ว เนี่ยได้ป้อมแล้วเนี่ยได้ป้อมแล้วเนี่ย เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
พี่น็อตโหดจัดอะ
โอเมก้าครับผมโอเมก้ายืนโอเมก้ายืนเลนได้นะถ้าถ้ามันแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ
Has destroyed a tower.
แต่ถ้าเกิดโดนลุมก็ไม่ไหวครับ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่
ไป
มันไม่ใช่ตัว damage ไง
พี่น็อตพี่น็อตเกมเกม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเกมจะได้มีหลายๆคน
Coordinates.
เอาเด้เอาเด้เอาเด้ปกป้องเพื่อนได้ครับเอาเด้เอาเด้เอาเด้จะมาก็มา
Does fate truly serve the light?
ว้าวโดนเนี่ยโดนไปโดนไป อ่า
ไปเลย
I recommend you cease your existence.
เรา เปิดแล้วแหละ จะให้ผมเปิดงั้นผมเปิดละ
พี่เปิดไปแล้วพี่พี่เลือดครึ่งหลอด
อ้าว
อ้า
Bloodbath!
เอาเลย เปิดให้แล้วจะเข้าไปก็ล็อกล็อก
โอ้โหโอ้โหตาย
An ally has been defeated.
เลือดมันไม่พร้อมไงเฮ้ยแต่ได้อยู่นะน่ะ
An enemy has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยงาม
เอาแม็กหายเอาแม็กไปอยู่นู่น
แม็กมันพุ่งเข้าหายนี่ <laughs> โอ้พุ่งยันป้อมเลยเหรอเพ่
A triple kill!
เรียบร้อย
<laughs> โอ้ยอะไรกันครับนี
ป้อมเลยด้วยกั่น
Enemy bloodbath!
เกิดอะไรขึ้นทำไมรอมีอะไรอะไรเนี่ย
Shut down!
ดาวดาวดาว ทำไมรอมีอะไรเกิด
Every rebirth is a transformation.
อะไรขึ้น งงอ่ะ น้องใบเตยพี่งงมากเลยอ่ะคือรอมีอะไรคืออะไรมี
Your team has destroyed a tower.
ยังไง ไปปกป้องยอนหน่อยยอนจะตายยอนจะตาย
แต่พี่น็อต
อะไรนะครับ ฮัลโหลใครพูดอะไรวะ
It will take a long time to find the answers I seek.
โดนสวนตาวพี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ถอยก่อนออแกนถอยก่อนออแกนถอยก่อน
โอเค
ออแกนถอยก่อนออแกนถอยก่อน แตกจนได้ปัดโธตีอะไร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 
Ally has been defeated.
คันเว้ยคันเว้ย ตีอะไรตีอะไรคันเว้ย
Legendary!
เออนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น ตีอะไรตีอะไรคันคัน
Enemy has been defeated.
เข้าใจคำว่าคันไหม มาดิปาดอะไรเนี่ยมาลงมาหลอด เฮ้ยแม็กเป็นทูดาเมจ ย้อนถอยย้อนถอยย้อนถอย ย้อน
ไปโย
ถอยแล้วถอยแล้วงานงานเลี้ยงเลิกลา
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ได้ไหมได้เรียบร้อยสวยงาม
เออ ร้อย เอาให้คิวได้ได้คิวหนึ่ง
ไม่มีไม่มีคีปอะถอยถอยถอยไม่มีคีปครับเฮ้ยคีปมาแล้วนี่คีปมาแล้วคีปมาแล้ว เอาฟอร์เรนเอาฟอร์เรนเอาฟอร์เรนฟอร์เรนอยู่ในป่าฟอร์เรนเอาฟอร์เรนเอาฟอร์เรน โอ้โหไม่มีใครเอาเลยฟอร์เรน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 ช่วยช่วยช่วยย้อนย้อนย้อน อ๋อเรียบร้อย
โอ้
Double kill.
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
An ally has been defeated.
L O L ไม่อ่ะ M A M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  ตอนนี้กำลังเกิดอะไรนะ การพูดภาษาย่อกัน
โอ้โดนป่า
อ่าเดี๋ยว ตาต่อไปนะครับเป็นสิบคนเนาะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวตาต่อไปเป็นสิบคนนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นได้นะครับ
An ally has been defeated.
ไม่ได้อยู่ พี่แล้ว ไม่ได้พี่แล้ว เดี๋ยวผมไปหาวิธีลบแครี่ก่อนนะ
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเลือดครึ่งหลอดกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ไปเลยพี่ไปเถอะครับผมใจแครี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทลจะตายเทลจะตาย เอาเทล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 เทล ได้ไหมได้เทลไหม
มาอยู่แล้วพี่
ข้างหลัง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 
An ally has been defeated.
โอ้โหพี่จะตายว่ะ เออได้แล้วหนึ่งตัว อีกตัวนึงตัวหนึ่ง
จะโลแล้วพี่
Been defeated.
เป็นไงเป็นไง
เอาพี่
เอาอีกเหรอ
จังหวะนี้มันต้องถอด สักตัว
จังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอน เอาดิ
เออ
ก็มาดิครับ
ครับ ก็มาดิครับ
ไม่รู้จักโอเมก้า
ตัวนึงอยู่ไหนวะ อยากได้เมก้าตัวจังเลย
เข้าใจไหมเนี่ยปลาทะเลรู้จักปลาทะเลไหม
You cease your resistance.
เฮ้ยพี่
ไม่มีคนทำ damage แวนขอได้ไหม เออ เป็นไรวะนะ
ดาร์กไม่ไหวอ่ะเอาเคลียร์เคลียร์คลิปก่อน แต่พี่เลือดน้อยนะพี่จะกลับแล้วนะ
This is one of the system's
ทำเลย
โอ้ยยอนยิงอะไรอ่ะ
โอ้ ล็อกแวน
attacks.
ยอนยอนฝั่งนู้นยิงอะไรอ่ะไม่รู้สึกระคายเคืองเลย
แวนเอาแวน
An ally has been defeated.
Beta truly serve the right.
เอ้ยระวังนะระวังโดนลุมนะระวังโดนลุมนะ
สโลแล้วก็วิ่งจากไป
Attacking target.
ก็กดสโลแล้ว
โอ้ยโดนโดน
My
ตาย
แล้ว อ้าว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 ฟอร์เรนฟอร์เรนสวัสดีครับผมสวัสดีครับภูมิใช่ไหม
พี่น้องมาเลย ไม่ได้คอมผมไม่รู้เป็นไรอ่ะไม่ได้คอมผมไม่รู้เป็นไรอ่ะพูดไม่ได้พูด
แล้ว เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ
เสียงแปลก
อะไรเนี่ย เอ่อภาษาอะไรเนี่ยครับน้อง <laughs> ดูดูพี่อยู่แรงอะไรครับ
ๆพี่น็อต อออแกนเนี่ย ออแกนเนี่ยอายุเท่าไหร่
อ่า ออแกนป ห้าครับผม
I was once Veta's sword,
น้องดูดูน้องดูดู ครับพี่อยู่ไดมอนด์นะ
but I am unsure I was pointed at evil.
ครับพี่อยู่ไดมอนด์เนาะ
ออแกนโคตรเด็กเลย
ผู้ชายไม่เปิด
Your tower has been destroyed.
ไป จะตามละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดิพี่น็อตที่แผง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วเปิดแล้ว บินไม่ถึงเหรอ
นี่พี่น็อตมีทั้งเด็กทั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทลเทล เอาเอาทำไรแม็กทำไรแม็ก
Is one of the
ทำไรทำไร ทำไรทำไร เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นแท้งไหมเนี่ย โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษแท้งจะตาย
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อต
ครับผม
นี่พี่น็อตนี่มีทั้งคนแก่ทั้งเด็กนะ
มีครับผม เฮ้ยได้หมดได้หมดได้หมดเป็นไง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 มามาเหมือนเชียร์เหมือนเชียร์มวยเลยวะ
เอาหมดเลย
เฮ้ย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 คือพี่จะตาย
Enemy has been defeated.
บ้าเอ้ย มีครับมีมีทุกรุ่นครับผมมีทุกรุ่นนะ เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะอย่านะอย่านะ
Core defense mode. I recommend you cease your resistance.
ไปก็ได้ละ
เป็นไงเป็นไง
Destroyed a
เป็นไง แวนถอยแวนถอย แวนถอยแวนถอยจ้าถอยจ้าถอยจ้าถอย นั่นไงนั่นไงนั่นไง ว่าแล้วเชียว นั่นไง
Enemy double kill.
You cease your resistance.
เห็นไหมนะเมื่อกี้กี่ตีนอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้กี่ตีน จัดมาทุกคนจัดมา โอเคโอเคทีวี
อุ้ย
Recommend.
เฮ้ยเทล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  เทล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 นิดเดียวนิดเดียวเทล
ตายแล้ว
นี่นี่ได้ด้วยกูรอดด้วยเฮ้ย
Enemy
ออกมาออกมาออกมา
ชาร์จเอาได้ จัดการที่เหลือเอง
I recommend you
เอ้ยเรียบร้อย เอ้ยเรียบร้อย ไม่ตายพี่ต้องไม่ตายโอ้ตาย
เอ้า โอ้โหพี่
โอ้ยกะจะไม่ตายซะหน่อยเมื่อ้กี้นะ
โอ
พิมพ์จริงค่ะ อ่า อะไรเนี่ยมีภาษาอินตาเดียด้วย <laughs> อะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
มิกฟลุตจุยฟอร์มจุยอะไร <laughs> เขียนอะไรได้ไหลคะ เป็นไง
Your team has destroyed a tower.
บอก แล้ว เนี่ยถ้ามันได้แท้งมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ กลับกลับดีกว่ามั้งนุกกลับดีกว่ามั้ง
อ๋อเถอะแม็กอย่าเพิ่งกดเกิดแล้วไปกดมัน
Every rebirth
<laughs> ถ้าบินมานี่ฮาเลยนะเนี่ย
is a transformation.
รอดรอดรอด
ไปทุกคนไป grounding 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 เขายังไม่มาหรอก เขายังไม่มาหรอก พี่อย่าเก่งกับคลิป รู้ไหมทุกคน เน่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  รับได้ทุกเท้า บอกเลย
Truly serve the light.
นกระวังโดนลุมนะ นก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 ล่างเยอะ นกล่างเยอะ
อยู่นี่
ล่างเยอะล่างเยอะ ใจเย็นใจเย็น
ต้อง
ไปเลยไปเลยไปเลย มันมันมันไม่อยู่แล้วเนี่ยไปเลย ทุกคนไปเลย เย่ แล้วทำไมไม่มากันบ้าน
Your team has destroyed
เออ ไม่รู้จะมากันบ้านเลยครับผมบ้านแตกนะจ๊ะ บ้านแตกนะจ๊ะทุกคนบ้านแตกนะจ๊ะ
กลับไป กลับไปกันแล้วพี่
Ally has been defeated.
มาดิมาดิคันคันน่ะฟลอเรนติโนคันคันน่ะ เอ้ยไม่ใช่ฟลอเรนติโนนี่หว่าเอมิลี่นี่หว่า
An ally has been defeated.
ก็คันคันนะครับ ผมคันคันนะครับสองคนก็คันคันนะครับ คันคันนะครับผม
Milder.
มันคันคันนะครับคันคันนะพี่
โทษครับ
คันคันนะพี่โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ไปพี่ไป
คันคันนะครับผม
Can't
โอ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ตายแล้วตาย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 
Milder.
ครับล่าง
โอ้ย
เนี่ยแหละพี่เตะเลยนะ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันมาหลอดมาหลอดคุณจะมาปาดอะไรผมฮะ คุณจะมาปาดอะไรผมเนี่ยฮะ ปาดอะไรปาดอะไรนกถอยเถอะนกนกถอยเถอะ ถอยเถอะถอยเถอะ เยอะแล้วเยอะแล้ว
มีกองเกิดเดี๋ยวพี่
Core defense mode
เออเออเออ
activated.
รู้จัก projectile ไหมรู้จัก projectile ไหม
รู้จักว่า
เออรู้จัก ulti ไหมเอ้าหนีเลยเหรอ
โอ้
ก็มาดิ
อันติมามันก็หนีกับ
เลือดเป็นล้านไม่กลัวครับผม
ตัวทำ damage มันก็เปิด
ออร์แกนไปไหนวะเนี่ยออร์แกน โอ้โหพี่ยืนรับสหบาทาอยู่ตั้ง
It will take a long time to find the answers I seek.
ถ้ายอมแพ้กูให้ห้าสิบวอ เฮ้ยใจเย็น เขาบอกว่ายอมแพ้ให้ห้าสิบวอครับ ไอติมใช่ไหม
I recommend you cease your resistance.
ผมยังไม่อยาก เปลี่ยนที่ไป
เทลหวัดดีจ้า เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไปแล้ว ออแกนถอย ออแกนถอยออแกนถอย ออแกนถอยบันไลเกิดแล้ว โอ้โหตายจนได้
You have been defeated.
บายบายนุก
อื้อหือไม่ทัน เออ เออเยอะเกินไปบางที
มันเยอะเกินครับมันเยอะเกินครับ เฮ้ยเขาจะให้ห้าสิบวอลเราอะ <laughs> ยอมครับอ้าวเดี๋ยวนะ
ไอ้ตานี้ผมแบกเลยเนี่ย
ทำไมบอกว่ายอมครับอะ แสดงว่าแสดงว่าอ่าหิวหิวทีนเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมอะ ยอมครับเนี่ย
Keep an eye on D-Rack.
เล่นเป็นตลกเลย <laughs> เดี๋ยวยอนโดนเดี๋ยวโดนยอนโดน เคเริ่มพี่น็อตเลย อ้าวลืมพี่เลย <laughs> รอแทงด้วย
Every rebirth is a transformation.
ด้วย
ออแกนออแกนมาออแกนมาเคลียร์ออแกน ออแกนอย่าพึ่งออแกน แวนเราโดนแล้ว
เป็นการว่า
ฟอร์เรนเหรอมาดิมาดิฟอร์เรนอ่ะมาดิ กลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรกับแทงกลัวอะไรกับแทงฮะ มามาหนึ่งหนึ่งนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นหนึ่งหนึ่งไหม มาหนึ่งสามก็มาเอาแม็กก่อนแล้วกันกูมา ก็มา มันก็มาดิ มา triple kill ก็มาใช่ปะวะ ทำไมไม่ triple kill อ่ะ
จบเลยจบเลยเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวเราโดน
ไป แทงเลย
เดี๋ยวโดนพิษ
แทงเลยแทงเลย อ่อนให้ <laughs> เย้ ก็บอกแล้วพี่มันคือตัวรับสหบาทานะน้องๆโดนตบด้วยภาษาบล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 า เดี๋ยวนะใคร ไลน์มาวะ อ๋อ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่บ้านเราปลอดภัยต้องขอบคุณน้องนุกแน่ๆเลย
โคตรแบกเลยพี่ตายแล้ว <laughs> โคตรเหนื่อย
My swords do not harm, they protect.
นั่นไง เฮ้ยได้เหรียญทองแท้ง
โคตร
เหรียญทองแท้งคืออะไรวะทุกคน
เล่นแท้งโคตร
เหรียญทองแท้งอ่ะเพิ่งเคยได้เนี่ย ขออวดเพื่อนก่อน อ้าว ทำไมมันเป็นไอ้ตัวนี้อ่ะ มันทำไมไม่เป็นโอเมก้า
มันลืม
เออมันลืมเปลี่ยนภาพแน่เลยอ่ะเซ็ง
อะไร